ครับ section ต่อมานะครับ หลังจากที่ดำเนินการ แกะ อุปกรณ์แกะ ตัวโรเตอร์นะครับ ออกมาจากมอเตอร์แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี ตัวนี้สรุปสรุปก็คือผม ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนของตัวแกน ปืนตัวแกนก็จะอยู่ในลักษณะเสียบเข้าอยู่ในจนถึงจุดนี้นะครับ ถูกล็อกด้วยตัวคลิปล็อก แหวนล็อก นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายในส่วนของตอนแกะ ลูกปืนออกจากตัวแกนนะครับ ซึ่งจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าต้องมีอุปกรณ์ แกะนะครับ ไม่สามารถจะเคาะหรือทุบออกมาได้ไม่งั้นแกนจะคดนะครับ วิธีแกะก็ของผมก็จะมีตัว ถอดลูกปืนนะครับ ถอดลูกปืนที่อยู่ด้านในนะครับ ก็ อยู่ที่การตั้งค่าว่าแกนนี้จะสูงแค่ไหน นะครับ ซึ่งซึ่งผมใช้ตัว ตัวนี้ในการถอดนะครับ การถอดมันก็ผมจะสาธิตให้ดูนิดหน่อยแล้วกันเนาะ สมมติว่าลูกปืนมันอยู่ด้านใน ลึกเลย อันนี้ว่าแล้วมันอยู่ด้านในลึกเลยนะครับ ลึกเลย เวลาเราตั้งค่านะครับ เราก็จะนำขาล็อกทั้งสองขา นะครับ เข้าไปเกาะที่ด้านในนะครับ เกาะด้านในด้านหลังของลูกปืนนะครับ หลังจากนั้น จากนั้นก็จริงๆจะมีน็อตสองตัวอย่างนี้แต่ผมไม่ได้ใช้น็อต เพราะว่าการถอดตัวนี้เราไม่ต้องใช้แรงมากอยู่แล้วนะครับ ผมใช้มือบีบเอา มือบีบลักษณะนี้นะครับ มือบีบแบบนี้กำไว้เลย นะครับ แล้วก็ดันให้ตัวสลักแกนเนี่ย ตัวสลักแกนเนี่ยให้ให้ตรงกับจุดกลางของแกน เพลานะครับ เพื่อเป็นการดัน หมุนไปเรื่อยครับหมุนไปจนตึงมือดึงไปเรื่อยๆลูกปืนก็ถูกถอนมาโดยอัตโนมัติเห็นไหมครับ มันก็ดันแล้วลูกปืนก็ถูกถอยกลับมาโดยอัตโนมัติจน สุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้ลูกปืนที่แตก ที่จะคู่ที่ผมบอกว่ามันมีเสียงนะครับเราก็สังเกตง่ายๆ หลังจากมาดูแล้วเนี่ยลูกปืนก็จะมีรอยไหม้จริงๆมีรอยไหม้จริงๆก็คือเปลี่ยนหน้าหลังเลย ไม่แนะนำให้เปลี่ยนแค่ด้านเดียวนะครับเปลี่ยนด้านเดียวเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะครับ จับดูแล้วก็โครงๆอยู่นะครับ ทำให้ มีเสียงสังเกตนะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยปกติปกติลูกปืนทั่วไปจะไม่มีเสียงปืนที่ซื้อมาใหม่ๆ ไม่มีเสียงครับอันนี้มีเสียง ก็แสดงว่า มันหมดสภาพหรืออาจจะลูกปืน กราวด้านในเนี่ยไม่มีเหลือละ เสียครับ คุณจะถูกรองด้วยลูกยาง เบอร์ที่ใช้ก็คือหกศูนย์แปด โอเคพักเครื่องนี้ไว้เท่านี้ก่อนเพราะจำเป็นต้องไป หาอะไรนะครับ อ้อลืมบอกไป ที่เห็นอยู่นี่ก็ ตัว stator นะครับ เช็ดความสะอาดให้เรียบร้อยปัดฝุ่นแล้วก็ เส้นนี้ก็คือเส้นของ temp อ่า ก็เรียก thermofuse นะครับ ถ้าเปิดไม่ติด ก็มาเช็คตัวนี้ก่อนได้นะครับ ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นสะพานไฟ ถ้ากดร้อนมากๆตัวเองมันจะขาดเพื่อป้องกันลวดไหม้ แต่ที่เนี้ยคือมันมันยังไม่เสียไม่ชำรุดอะไรนะครับ ก็ cap ส่วนของ cap ที่เมื่อสักครู่ผมบอกว่ามันค่ามันคือ สองจุดห้า แต่เดี๋ยว ถ้าเรามาวัดกันแล้วไม่ถึง สองจุดห้า ก็เปลี่ยนทิ้งเหมือนกัน ทำการเช็คมอเช็คมิเตอร์ก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อความแม่นยำในการตรวจสอบ กลับไปที่ค่า ไมโครฟารัด การวัดครับ ค่าไปไหนก็ไม่รู้ครับสองหก หกสี่หกสองสี่หกสองเจ็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ กลับด้านดู สามสี่หกสองสี่อะไรวนวนวนมา ก็คือสรุปว่ามันก็ตัวนี้ก็เสื่อมเหมือนกันนะครับ ก็ เครื่องนี้พัดลมตัวนี้เสีย สองตัวนี้ เดี๋ยวไปทำการซื้ออะไรแล้วก็กลับมาเปลี่ยน นะครับแยกไว้ก่อนเลยว่าอะไรเสีย โอเคครับ ปิด ยังไม่ปิดจ็อบนะครับเดี๋ยวไปซื้ออะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมา ประกอบให้ดู รอสักครู่ครับ